และเมื่อไปบ้านเพื่อนเจอผลไม้อะไรเนี่ยน่ากินมากๆเลยเราก็ตัดสินใจเดินเข้าไปกลางป่าเพื่อที่จะ จัดการพิชิตผลไม้ทันทีโอ้ยด้วยความภาคภูมิใจทำตัวอย่างกับ superwoman สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้เพื่อไปเก็บผลไม้ชนิดนี้ขึ้นมา และเมื่อได้มาแล้วที่สุดนั้นด้วยความภาคภูมิใจเราก็จะมาทดลองชิมแล้วเพื่อนบอกว่ามันเป็นผลไม้ที่หวานมากอุ๊ยดีใจดีใจไปไปลองชิมกันเลย เย้เย้เย้ชาเขาไม่ล่ามาลองชิมด้วยกันไหม อ้าว no เสียรู้เพื่อนจนได้
เฮ้ยมดแดงอะ
หัวเราะเหรอ ถ้าไม่ยอมกดไลค์กดติดตามให้ จะเสกมดแดงให้ไปกัดทั้งรังเลยถึงบ้านเลยนะ